สวัสดีตี สวัสดีตอนเช้าครับ กับผมอดิศรเพียงเกษ กำลังออกกำลังกายเดินอยู่นะครับ พอให้ได้เหงื่อ พอให้ร่างกาย แข็งแข็งแรงเข้มแข็งเพื่อต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ โดยเฉพาะ Covid19 ท่านผู้ชมครับวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวาน ตอนประมาณสองทุ่มเศษๆครับผม จัด เฟซบุ๊กไลฟ์เกี่ยวกับคุณอนุทินชาญวีรกุล ผมเสนอให้ท่านลาออก เพราะท่าน ไม่มีวุฒิภาวะ เป็นผู้นำที่จะนำพาบุคลากรทางการแพทย์นำพา หมอพยาบาลสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ ผู้ใต้บังคับบัญชา ให้ทำงานสู้กับ Covid19 ให้มีขวัญกำลังใจที่ดี ท่านบอกว่าท่านถูกกดดันมาก จึงสื่อสารความ ความคิดเห็นไปยังบุคลากรดังกล่าว ผิดพลาดไป จึงขออภัย ในข่าวต่อมา ซึมเลยแหละครับ <laughs> ผมก็ไม่อยากจะพูดถึงท่านเท่าไหร่หรอก เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมไม่มีอะไรกับท่านจริงๆ แต่ว่าท่านมาทำหน้าที่ อยู่ที่กระทรวงสาธารณสุข ก็ต้องให้ขวัญกำลังใจนะผมก็เคยเป็นรัฐมนตรีมาก่อน ถ้ามีรัฐมนตรีแบบ เฮงซวยอย่างนี้นะ ไม่รู้ บุคลากรในกระทรวงสาธารณสุขจะคิดยังไง มีบุคลากรมีแพทย์มีหมอหลายคนโทรศัพท์มาหาผมครับ บอกว่าเขาจะถอดเสื้อกาว ไม่เอาละ ไม่ทำงานแล้ว <laughs> เพราะเป็นบุคลากรที่เสี่ยงภัยอันดับหนึ่งนะครับ อยู่ใกล้ชิดคนไข้ อยู่ตลอดเวลา เครื่องมือทางการแพทย์หน้ากากอนามัยเองก็ยังไม่ไม่ครบไม่พอ ขวัญกำลังใจยังมาถูกซ้ำเติมจากรัฐมนตรีเสียอีก อนุทินแปลว่าสมุดบันทึกนะครับ สมุดบันทึกของท่านตั้งแต่ท่านเข้ามารับราชคำว่ามามาเป็นรัฐมนตรีมันก็แย่อยู่แล้วแหละ ท่านบันทึกไว้ในตอนหาเสียงว่าท่านจะไม่ร่วม กับคณะ สืบทอดอำนาจร่วมกับเผด็จการ จะไม่ยอมรับ สมาชิกวุฒิสภาสองร้อยห้าสิบคนมาโหวตเสียงเลือกนายกรัฐมนตรีท่านบันทึกไว้ ต่อมาท่านก็ไม่ได้ทำตามบันทึกของท่าน ท่าน โอ้ ท่านปากปากท่านไม่ดีพูดง่ายๆนะ ไปไล่นักท่องเที่ยวยุโรปเมื่อตอนไปแจก หน้ากากอนามัยออกนอกประเทศ <laughs> และยังมีพฤติกรรมหลายอย่างครับไม่อยากจำเท่าไหร่ เอาสมุดบันทึกของท่านมาเปิดมาอ่านดู คงสรุปได้ความว่าท่านไม่เหมาะสมที่จะเป็นรัฐมนตรีต่อไปแล้วแหละ จึงมีบุคลากรจึงมีบุคคล เขาร่วมเข้าชื่อขับไล่ ขับไล่อนุทินขับไล่เจ้าหนูเจ้าหนูออกจากรัฐมนตรี ก็ ไม่รู้จะหน้าบางหน้าหนายังไงครับผมไม่หวังผลหรอก เดี๋ยวก็ร้องไห้ เดี๋ยวอะไร มันไม่คงเส้นคงวาครับ อยู่กับบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งเป็นบุคลากรชั้นยอดของประเทศนี้นะ ท่านต้องอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่สูงให้หำ อยู่สูงต้องตึกต้องตอง อยู่สูงให้หำอยู่ต่ำให้ย่อบอลบ่พ่อให้ตืม สูงต่ำก็ยกเขาขึ้นไม่พอก็เพิ่มให้เขา นี่คือหลักการบริหาร บุคคล ง่ายๆ คุณยังทำไม่ได้ครับคุณทำไม่ได้จริงๆผมจึงเห็นด้วยนะครับ ที่จะให้คุณพักงานซะ ลาออกไปซะ ไอ้หนู ลาออกไปซะไอ้เจ้าหนูไอ้หนูเป็นเป็นพาหะ พาหะนำโรคปากของคุณในปากไม่ดี ใกล้ชิดกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็บ้าๆบวมๆปากไม่ดีเหมือนกันใช่ไหม อยู่ไม่ได้แล้วครับ คุณหนูอยู่ไม่ได้แล้ว อยู่ไปเขาก็เป็นที่รังเกียจ <laughs> โอ้ก็เพราะปากของคุณเองไม่มีใครทำเลยคุณทำของคุณเองออกไป อีกเรื่องหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ เรื่องสนามมวยลุมพินี <laughs> คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ ครับท่านทำหนังสือ บอกว่า ถึงผู้บัญชาการทหารบก บอกว่าสนามมวยลุมพินีเมื่อวันที่หกมีนาคม ที่ผ่านมาจัดศึกใหญ่แล้วครับมีคนชมเป็นหมื่น ทั้งๆทที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คณะรัฐมนตรีห้ามจัดกีฬาที่มีคนชุม ชุมนุมกันมากๆรวมถึงการจัดมวยด้วยนี่แหละครับ การกีฬาแห่งประเทศไทยก็มีหนังสือ ไปยังสนามมวยลุมพินี บอกว่าอย่าจัดนะ มันจะสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะ เป็นการแพร่โรค อย่างร้ายแรงของ Covid19 จนในที่สุดครับ ติดกันงอมแงมแหละครับพิธีกรไอ้เจ้าป๋องนี่ก็ติดเป็นตัวอย่าง คนที่ไปดูมวยหมื่นกว่าคนเนี่ยกระจัดกระจายออกไปตามสถานที่ต่างๆจังหวัดต่างๆในประเทศไทย แม่เรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นราวครับ super spreader เป็นการแพร่ แพร่กระจายเชื้อโรค Covid19 อย่างเป็นซุปเปอร์เลยครับอย่างใหญ่หลวงเลยแหละ จะทำกันยังไงครับ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกพรพิพัฒน์ เบญยศรี ผมจำชื่อท่านไม่ค่อยได้หรอก เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาดูแลด้านความมั่นคงตามพรกฉุกเฉินนี้ เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่า จะเอากันยังไงล่ะเรื่องสนามมวยลุมพินีดังที่ผมกราบเรียน แม่คำตอบเนี่ยมันกวนบาทาจริงๆครับ กวนบาทาจริงๆบอกว่ามันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องอดีต <laughs> มันจะอดีตอะไรผบ.สูงสุด ก็วันที่หกมีนาที่ผ่านมานี่เองยังไม่นาน ครับ โรคต่อเนื่องจากอดีตของท่านเนี่ย <laughs> มีคนล้มป่วย แล้วก็ถูกกักตัว ว่าเป็น Covid19 หรือเปล่า สำหรับคนอื่นนะครับท่านรู้สึกขึงขังเข้มแข็งเหลือเกิน ที่จะเอาผิดเอาพาน เอาระเบียบวินัยไปยัดเยียดให้เขา นะอย่าออกจากบ้านนะอย่าทนอย่างอย่าทำอย่างง้นอย่างนี้ครับจะจะเข้มงวดขึ้นจะยกระดับขึ้น <laughs> สำหรับคนอื่นแต่สำหรับทหารด้วยกันครับ แหมกล้าหรือเปล่า พรพิพัฒน์ เบญยศรีผมก็เพิ่งรู้จักท่านนี่แหละในชื่อนี่แหละพยายามท่องมาอยู่ก่อนจัดรายการ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด กล้าสอบสวนไหม เดี๋ยวนี้ พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบกในฐานะเป็นประธานกรรมการอำนวยการสนามมวยลุมพินีนะครับ ก็ให้ตั้งกรรมการสอบสวนเรื่องนี้ สอบสวนเสร็จทั้งผู้บัญชาการทหารสูงสุดตามพรกฉุกเฉิน กับผบ.ทบ.คนปัจจุบันจะกล้าเอาผิดไหมครับ เพราะเรื่องโควิดมันเกิดจากสนามมวยลุมพินี เป็นหมื่นเลยครับน่ากลัวมาก ถ้าไม่มีการจัดมวยในวันนั้น ก็จะไม่มีเรื่องเลวร้ายมาจนถึงวันนี้ครับ ขณะผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ยังออกมาบอกว่าคนที่กลับไปจากกรุงเทพที่ดูมวยก็เป็นเหตุ ที่จะต้องถูกกักตัวจากสนามมวยลุมพินี พูดถึงผู้ว่าสุรินทร์นะครับ ท่านพูดเฉยๆหรอกว่าถ้าไม่มีการป้องกันอะไรต่างๆคนจะป่วยเป็นแสนนะถ้ามีไม่มีการป้องกันนะไม่มีการกักตัวนะครับ ป่วยเป็นแปดหมื่นนั่นแหละจะเข้าห้อง ไอ ซี ยู ห้าพัน ซึ่งต่อมาท่านบอกว่ามีการตัดต่อคลิปของท่าน ก็เป็นเจตนาดีนะครับท่านผู้ว่าครับเมื่อวานนี้ผมก็เข้าใจท่านผิดเหมือนกัน เมื่อท่านออกมาแถลงว่า อ่าถ้าไม่มีการป้องกันจะป่วยอย่างง้นอย่างนี้อ่ะก็เป็นเจตนาที่ดี ให้ความร่วมมือกับ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับประชาประชาชนชาวสุรินทร์ครับ ท่านผู้ชมครับ เรื่องสนามมวยลุมพินีนี่ผมจะติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ จะติดตามอย่างใกล้ชิดว่าเรื่องมันจะลงเอยยังไง กล้าสอบไหมทหารหาร กล้าสอบไหมมีอำนาจเด็ดขาดแล้วกล้าสอบไหมเอาผิดเขาได้ไหม ผมเป็นคนชอบมวยนะครับ ผมเป็นกีฬาเดียวที่ผมดูไม่ว่าการถ่ายทอดช่องไหน ผมจะเป็นแฟนประจำของมวยโดยเฉพาะลุมพินีราชดำเนินหรือช่องเจ็ดสี หรือช่องสามอ้อมน้อยแม่ ผมไม่คลาดสายตาแล้วครับ ก็ไม่ใช่ไปว่ากล่าวบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับกีฬามวยนะครับ แต่ว่าการสุ่มเสี่ยงของพวกท่าน ทำให้เกิดมีพระราชกำหนด ฉุกเฉินในวันนี้ มีคนล้มป่วยนะครับ น่ากลัวมาก ครับอีกเรื่องหนึ่งเรื่องไข่แพง <laughs> จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เอ้ย พรรคประชาธิปัตย์ยุ่งกับไข่ สมัยอภิสิทธิ์เป็นนายกก็ไข่ชั่งกิโล เสียเงินเสียทองทำการวิจัย มาคราวนี้ไข่ยุคจุรินทร์นะครับมีคำสั่งว่าเจ็ดวันนี้ห้ามส่งไข่ออกนอกประเทศ แต่ข่าวไปปรากฏว่าสามแสนฟองไปไปอยู่ที่สิงคโปร์ซะแล้ว ไข่ขึ้นราคาสามบาทเศษๆถ้าไข่มันขึ้นราคานะครับส่อถึงประสิทธิภาพในการทำงานของคุณนะคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ คุณเนี่ย ทำอะไรหลายอย่างที่ไม่ตรงกับคำพูดของคุณ ทำให้มันจริงมันจังหน่อยเรื่องหน้ากากก็ไม่เคลียร์ มาเรื่องไข่อีก ถึงยังไงคุณก็ต้องอยู่เป็นรัฐบาลนั่นแหละ จะด่าจะว่ายังไงประชาธิปัตย์เกาะยิ่งกว่าตุ๊กแก ไม่ยอมออกจากอำนาจรัฐ <laughs> ก็ขออวยพรให้การเลือกตั้งข้างหน้าศูนย์พันทั่วประเทศกันแล้วกันนะ ครับก็ติงไข่อย่าให้มันแพงที่ มีพรกฉุกเฉินห้ามกักตุนต่างๆก็ใช้ให้มันมีประโยชน์ ใช้ให้จริงให้จังให้ประชาชนหวังพึ่งหวังพาได้นะครับ ครับวันนี้ขอบ่นสามเรื่องครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ